รันทดของ PUBG นะครับ โอ้ตาย ชุบกันไป น็อกกันไป
ชุบบิวเสร็จพี่ใหญ่ก็ตก
อ้าวแต่
แล้ววิ่งไปไหนแล้วพ่อหนุ่ม ทำ quest ทุบไหมอย่างนี้แหละแต่ว่า ตัด
ความรันทดของ PUBG
น่าจะได้อีกรอบหนึ่งอะ
เอาไอสัตว์เอาดิ
เหี้ย น่าได้พี่ใหญ่อีกรอบหนึ่ง
อืม
เออ เออ หมดพอดีอ่ะ
นี่ใครจะตายก่อนนี้
เดี๋ยวชุบเออ ต้องเป็นระบบต้องเป็นระบบหน่อย
เหี้ย
ไม่ทันว่ะกูตายก่อน
ทันทัน
ทันทันทัน
เออ
ไอ้เหี้ย
เล่นเหี้ยกันเนี่ย
ต้องเป็นระบบหน่อยต้องเป็นระบบหน่อย
เดี๋ยวพี่ใหญ่ชุบบิวนะ
กู กูบอกแล้วถ้ารอเลือดลดให้มันใกล้ๆหลอดหมดตั้งแต่แรกมันจะได้นานกว่านี้
เออ ไม่ทันหรอก
วงมันจะบีบอีกรอบยัง มันอยู่
คุย
ไปเถอะ
อย่าขยับ ตายที
เ
เรียบร้อย
ละคน
ออ
มีตัวมาด้วย
ตายทีละคนไอ้สัตว์
จอชวันเปิด
ไม่ไม่วงมันแรงขึ้นพี่ไม่ทันหรอก ไม่ทันละ
ยังดีนะให้ให้คู่รักเขายังได้อยู่ด้วยกันโอ้ตายพร้อมกันเลย
นิดเดียวเอง